โดยวัดแรกนะครับเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดโสภณารามอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินเวียนประทักษิณรอบอุโบสถ3รอบ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐิน ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูอาทรธัญญานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดโสภณารามเป็นประธานสงฆ์ ทางด้านกัลยาณมิตรกฤติกาครับและกัลยาณมิตรที่คำพรมหัทธนกุลเป็นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำถวายผ้ากฐินนะครับแล้วก็ปัจจัยบริวารกฐินต่างๆถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นนะครับพุทธศาสนิกชนจึงได้พร้อมใจในการถวายผ้าไตรจีวรนะครับอันเป็นบริวารกฐินต่างๆแล้วก็ปัจจัยไทยธรรมต่างๆนะครับแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจด้วย โดยเจ้าอาวาสวัดโสภณารามครับพร้อมด้วยผู้นำชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่ ได้ให้สัมภาษณ์นะครับถึงความปลื้มปิติใจในมหากาลทานแล้วก็ยังได้ขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายที่ได้น้อมถวายกฐินในครั้งนี้ ซึ่งพิธีทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยเป็นการทำนุบำรุงวัดทั่วผืนแผ่นดินไทย พร้อมทั้งเป็นการแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพุทธบริษัทในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังเป็นการร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไปครับอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ เราไปต่อกันที่ภาพบรรยากาศของจังหวัดนครปฐมกันครับที่วัดหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยนะครับประจำปีพุทธศักราช 2567 เช่นเดียวกัน โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนะครับได้น้อมถวายในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด พิธีกรรมเริ่มด้วยนะครับ ทุกท่านได้พร้อมใจกันอัญเชิญผ้ากฐินเวียนประทักษิณรอบอุโบสถ ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐิน โดยในครั้งนี้นะครับได้รับ เกียรตินะครับจากพันตำรวจเอกดร.สมศักดิ์เนียมเล็กและกัลยาณมิตรสายใจเนียมเล็กเป็นผู้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินครับ จากนั้นนะครับผู้แทนสาธุชนได้พร้อมใจกันถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ จากนั้นผู้มีบุญนะครับได้พร้อมใจกันในการร่วมบุญทอดกฐินถวายผ้าไตรและก็บริวารกฐินต่างๆแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ครับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้มาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ชาวบ้านก็มีความปลื้มปิติใจนะครับแล้วก็เป็นภาพอันงดงามให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธที่ได้พร้อมใจกันในการนำพาพระพุทธศาสนาสู่ความเจริญรุ่งเรืองอีกทั้งเป็นการเกื้อกูลพระธรรมวินัยในสิกขาบทต่างๆที่ผู้รับก็คือคณะสงฆ์จะได้รับด้วยนั่นเองครับ จากภาพบรรยากาศของที่นครปฐมครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันที่กิจกรรมงานบุญของทางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับโดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมกันถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดเช่นเดียวกัน โดยคณะศิษยานุศิษย์นะครับบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ณ วัดบางตลาดอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคณะประธานกฐินนะครับได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินเวียนพระทักษิณรอบอุโบสถ 3 รอบ จากนั้นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายครับ ได้ร่วมกันกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรและก็ปัจจัยบริวารกฐินต่างๆถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติใจในบุญให้แก่ทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันบำเพ็ญบุญญกริยาจากกาลทานที่1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้น ซึ่งนี่เป็นภาพของความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธนะครับที่ได้พร้อมใจกันในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน ส่วนปัจจัยบริวารกฐินต่างๆนะครับพวกเราก็จะได้ร่วมกันสร้างอารยสถานแห่งการเข้าถึงธรรมและก็รองรับการบำเพ็ญสมณธรรมสร้างพระให้เป็นพระแท้สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการนั่นเอง อนุโมทนาบุญกับท่านประธานกฐินรวมไปถึงนะครับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายที่ได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมงานบุญดีๆเช่นนี้นั่นเองครับ กราบขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามรับชมข่าวบุญ News ครับถ้าชอบคลิปข่าวนี้สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ติดตามและรับชมข่าวสารงานบุญของทางบุญ News อัปเดตสถานการณ์นะครับทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ